อืมเอาละโอ้โหกำลังกินปิกนิกกันอย่างเอ้ยเจ้าหมาแกหนีอะไรมา โอ้ยไอหมาบ้านี่มันขี้ใส่บ้านฉันแกจะรับผิดชอบยังไงฮะมันเหม็นมากฉันบอกแล้วอย่ามาขี้แถวนี้เออฮะจะรับผิดชอบยังไง รับผิดชอบยังไงอย่างนั้นล่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะรับผิดชอบยังไงเจ้าหมากัดมันเลย โอ้จัดเลยครับเจ้านายโอ้อ้ออ้อไอหมาบ้าอ้าโอ้เออโอ้โหแม่งโคตรโหดเลย ชักแงกแงกเลยนะครับท่านผู้ชม อืมแกจะรับผิดชอบยังไงฮะ อ๋อแกจะรับผิดชอบยังไงบอกมาสิเจ้าหมานี่มันขี้แล้ว อ่ารับผิดชอบยังไงเหรออ่ามากินบาร์บีคิวด้วยกันก่อนนี่นี่ไส้กรอกอร่อย อืมไส้กรอกไหนหอมดูสิอ๋ออะไรวะเนี่ยอ้า หน้าฉันอ้าว นี่ปิดซ้ำเลยนี่เป็นไงเล่า อ๋ออ๋อหมดสภาพเออยังไม่พอนี่กูต้องลมแก๊สแม่งเลยนี่แหละเอาอ่ะนี่เออใส่น้ำมันเข้าไปโอ้โดนเผาเลยนะครับคนสร้างเกมเขาเกลียดเพื่อนบ้านตัวเองหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะแล้วต่อมาติ๊กที่เบียร์ดูดิอาจิ๊บเบียร์นี่แน่โยนใส่หัวเลยหัวแตกเอาละอย่านี่นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปอุ้ยโอ้ไอเพื่อนบ้านโอ้โหหน้ายังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะฮะแต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นว่าเป็นเลือดหรอกคุณอาจจะเห็นเป็นสีอะไรสักอย่างก็ได้นะฮะขึ้นอยู่ว่า YouTube จะทำกูติดเหลืองหรือเปล่า แล้วต่อมาเอ่ออันนี้ละกันพรั่วนะครับนี่นี่เอาละนี่เนี่ยโอ้ใครทำอะไรฮะมึงจะรอกูหรือไงกูจะไปเอาปืนอ้อโอ้โหกระแทกหน้าโอ้โหยังไม่จบยังไม่จบนี่ฟาดซ้ำฟาดซ้ำฟาดฟาดฟาดนี่เออ ยังไงโอ้เลือดซาดกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะแล้วต่อมาวิธีที่ห้านะครับเอาเป็นอันนี้คืออะไรสายยางเหรอโอ้โอ้มึงฟาดหน้ากูทำไมวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะพวกนะไอ้เพื่อนบ้านนี่จะยัดเข้าไปแล้วจากนั้นก็นี่เติมน้ำเข้าไปเลยที่ก้นนะครับ โอ้โอ้ช่วยด้วยอ๋อโอ้โอ้โอ้มันแน่นแล้วไอ้ข่อยไหมตัวฉันกำลังจะระเบิดตูมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยนะครับตัวแตกเลย แล้วต่อมาวิธีที่หกนะครับกิ่งไม้ใบหญ้านี่คืออะไรวะอ่ะลองดูดิ ฮือแป๊บหนึ่งนะโอ้ใครทำอะไรอ๋ออะไรวะเนี่ยเอาโอ้โหแม่งมีกับดักในบ้านด้วย มันสร้างก่อนที่ไอ้นั่นจะมาอีกวะน่ะดูดิเออไอ้หมอนั่นบอกโอ้ช่วยด้วยอ๋อไม่ไม่มึงกบดินทับกูเลยหรือไงวะเนี่ยไม่โอ้โหโคตรโหดนะครับนะมาแล้วต่อมานะครับเครื่องมือช่างนะฮะอันนี้คืออะไรมาเครื่องมือช่างแป๊บหนึ่งนะนี่โยนเข้าไปโอ้โอ้โหมันแทงตาฉันอ้าโอ้โหแม่งแทงสองตาเลยโอ้ตากูบอดแล้วยังไม่จบเอาค้อนต่อเข้าไปต่อเข้าไปโอ้โห แล้วต่อมามีต้นไม้ว่ะอ่ะต้นไม้ทำอะไรได้อ่าต้นไม้ฉันก็จะเลื่อยเลื่อยโอ้เลื่อยทำไมวะอ๋อนี่อ๋อโอ้โหทับกูขี้แตกเลย เรียบร้อยช่วยด้วย ช่วยด้วยเออฉันยังมีชีวิตรอดกูว่าไม่น่าจะมีแล้วนะตัวแตกขนาดนั้นอ่ะต่อมาวิธีที่เก้านะครับนะจับหินเหรออันนี้คืออะไรหินนะอ่ะเอาละยังไงดีโยนเข้าไปปุ๊บโอ้โดนรังผึ้งอ๋อโอ้บ้าอะไรวะเนี่ยอ๋อรังผึ้งตกใส่หัวฉันใครก็ได้ช่วยทีโอ้โหดูหน้าฉันสิหน้าฉันบวมเป็นไข่อึ่งเลยโอ้ช่วยด้วยอ้าแอะกูตาย อ่ะแล้วต่อมาวิธีที่สิบนะครับไปเอาของในบ้านไว้เฮ้ยอุ้ยกรรไกรอุ้ยเอาแล้วซาดิสแน่นอนเลยเอาละนี่อ๋อขอฉันอุ้ยเลือดสาดพุ่งเลยโอ้ตัดแขนด้วยโอ้ เอ้า จบเลย เอ้าโคตรโหดมาแล้วต่อมานะครับนี่คือสายไฟเคเบิลนะครับสายไฟฟ้าโอ้โอ้บุกมารัดคอฉันอ้าโอ้ช่วยด้วยโอ้มันจะทำอะไรโอ้มันแขวนมันแขวนโอ้โอ้โห แล้วก็จุดไฟด้วยโอ้โหโอ้ ไม่เกรียมเลยแอะตาระเบิดด้วย โอ้โห อันนี้คือวิธีการฆ่าคนด้วยสายไฟนะฮะ มาแล้วต่อมาฉันจะใช้เลื่อย <laughs> ไอ้เพื่อนบ้านหนวกหู โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็นอ๋อ โอ้แม่งเอ้ยอ่ะโอ้ตัวขาดครึ่งท่อนเลย แล้วต่อมานะครับมีแอปเปิลด้วยนะฮะแอปเปิลคืออะไรโอ้โอ้แกจะทำอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ใจเย็นอ๋อโอ้โอ้กูว่าเนี่ยมันต้องยิงพลาดขนาดมันยิงใกล้ๆสงสัยมันตั้งใจยิงหัวฉัน headshot กันเลยทีเดียวอ่ะแล้วต่อมานะครับนะถังขยะนะครับนะอันนี้ทำอะไรได้อุ้ยยัดเข้าถังขยะอู้ใส่น้ำมันเบนซินราดไปนะครับนะยาวไปแล้วก็จุดไฟเลยเออโอ้โห ลมควันขยะโอ้โหดูดิเรียบร้อยนะครับ ปิ้งไส้กรอกกินต่อโคตรชิลครับ เฮ้ยเดี๋ยวต่อมาท่านผู้ชมมีขี้หมาว่ะอันนี้คืออะไรวะอ่ะขี้หมานี่แหละฟาดไปโอเคเอาละไปเจ้าหมาเออขยำหน้ามันโอ้คราวนี้ไม่ขยำนะครับขี้ใส่ปากเลย โอ้ไม่กูเป็นขี้โอ้ฉี่ใส่ซ้ำอีกมากเลย ไม่ไหวแล้วแอะ กูตายกินขี้หมาก็ทำให้ตายได้ แล้วต่อมามีอะไรให้กูกดอีกเนี่ยที่ขุดดินเหรออันนี้คืออะไรที่ขุดดินอ่ะอ่ะลองดูดิเออสวัสดีครับนี่คือที่ขุดดินโอ้ใช่กูเห็นแล้วยังไงอ๋อมันเอามาทิ่มคอกูนี่เองแอะเออโอ้โอ้ใจเย็นนะครับผมดึงออกให้แล้วก็ทิ่มเข้าไปที่เดิมทิ่มทิ่ม ทิ่ม <laughs> เออโอเคจากนั้นก็ดูสวนต่อแล้วก็อ้าเอาดอกไม้มาปักนิดนึง <laughs> เออถ้าดูไปดูมาเนี่ยดอกไม้มันน่าจะเติบโตในร่างคนได้นะ อ่ะแล้วต่อมานะครับเราเอาเครื่องยนต์นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันเอาละอ่ะจับรากมานะครับตอนนี้มันสลบอยู่จากนั้นก็ยัดมันเข้าไปยัดมันเข้าไปในใต้รถแล้วจากนั้นก็เอาละโอ้ไก่ทำอะไรไม่อ้าโอ้เหยียบหัวกูเละเลย อ่ะแล้วต่อมานะครับอ่ะใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ทำอะไรโอ้แป๊บหนึ่งนะฉันขอโทรโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งนะอืมแป๊บหนึ่งนะครับขอสั่งของหน่อยครับห้านาทีโอ้ยจะสั่งอะไรเนี่ยมึงจะมาขอโทษกูเลยยังไงเออนั่นคืออะไรอ๋อโอ้โหมันสั่งนักฆ่ามายิงหัว เออ ฮะแล้วต่อมามีอะไรให้ผมกดอีกวันนี้มีอีกไหมอันนี้คืออะไรโอ้อันนี้ต้องเสียตังค์นะฮะเออส่วนอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไร shotgun เหรอเฮ้ยมี shotgun ด้วยแป๊บนึงนะฉันไปเก็บ shotgun มาจากบ้านก่อนนะมึงปัญหาเยอะใช่ไหมไอ้เพื่อนบ้านโอ้ฉันขอร้องชีวิตเหรอฉันขอร้องฉันขออะ ไม่มีการไว้ชีวิตอะไรทั้งสิ้นนะครับอะนะครับเรียบร้อย เพื่อนบ้านตุยต่อหน้าหมาเลยนะครับหมาบอกโอ้อย่างนี้ไปขี้ใส่ เพื่อนบ้านคนอื่นดีกว่าเจ้านายเราจะได้ยิงหัวแบบแบบนี้ ใช่แล้วต่อมามีอะไรอีกอันนี้คืออะไรก้อนเมฆเหรอติ๊กที่ก้อนเมฆคืออะไรอ่ะเอาละเออแป๊บนึงนะผมขอโทษดูด้านบนสิโอ้ดูอะไรวะโอ้ นั่นมันอะไรวะน่ะพระเจ้าเหรอพระเจ้าฟักยูใส่ <laughs> พระเจ้า เออกลายเป็นปุ๋ยผงเลยเออพระเจ้ายกนิ้วโป้งให้ด้วยเรายกนิ้วโป้งกลับ เทพเจ้าแห่งซูดทำไมเทพเจ้าแห่งซูดทำอย่างนี้ เอาแล้วต่อมานะครับนะเรามีซ่อมว่ะที่จะต้องใช้สองอันนะครับนี่จิ้มไปโอ้อะไรวะเนี่ยอ๋อเข่าฉันฉันเดินไม่ได้แล้วตลอดชีวิตฉันเป็นคนพิการอ๋อเป็นคนพิการสองข้างแล้วเข่าดีอ๋อบ้าจริงฉันจะแจ้งตำรวจอ่า แจ้งไม่ทันแล้วแหละ เพราะแกตุยไปแล้ว เฮ้ยแล้วต่อมามีอะไรอีกวะเนี่ยผมกดไปแค่ยี่สิบเอ็ดอย่างเองนะอันนี้คืออะไรเฮ้ยมีอะไรมีเลเซอร์ในกระเป๋าเรานะครับนะอ่ะเลเซอร์โอ้อันนี้คืออะไรอืม มึงเอามาเล็งใส่ผมกูทำไมอ่ะเจ้าหมากัดไข่มันโอ้ไม่ไม่ไข่ฉันอ่าเออไม่มันดึงไข่ฉันไปทั้งหยวกเลยโอ้ อ๋อแกจะสั่งสอนหมาแกยังไงฮะ สั่งสอนยังไงอะยังไม่จบยังไม่จบนี่อันนี้ฟาดหัวไปเดี๋ยวกูเอาเครื่องตัดหญ้ามามานี่สตาร์ทรถเครื่องฟิตสตาร์ทติดโอ้โห ช่วยด้วย โอ้โห เละตุ้มเปะ แล้วต่อมานะครับเราติ๊กหาเครื่องยิงตะปูนะครับตอนนี้ต้องหาลูกตะปูซึ่งผมก็เจอแล้วอยู่ตรงต้นไม้เอาละเครื่องยิงตะปูอะไรอ๋อโอ้โหยิงขาฉันอ๋ออ๋อโอ้โหอ้าโอ้โหแอะ เออยิงซ้ำเลยโอ้โหโคตรโหด ดูดิไม่ยังมีขาติดอยู่กับพื้นอยู่เลย อ่ะแล้วต่อมานี่คืออะไรวิธีโซ่ยังไงเราโอ้แกเอาโซ่มาทำไมแป๊บหนึ่งนะห้านาทีโอ้มึงเอามามัดกูอย่างนี้ดินะไอ้บ้าโอ้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไปแจ้งตำรวจที่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป อู้แม่งเอ้ยกูรู้สึกว่าจะไม่มีใครช่วยกูแล้วกูหิวข้าวสิบห้าวันผ่านไป โอ้กูผอมแล้วโอ้โหกูหิวข้าวโอ้โหสี่สิบห้าวันมึงยังไม่ตายหรือไงวะเนี่ยเออกูสภาพแบบนี้แหละ แม่งแมลงวันตอมหนึ่งปีผ่านไป นะครับเออเหลือแต่กระดูก เฮ้ย เรียบร้อย ครับ ตุย อ่าท่านผู้ชมเอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับในการจัดการเพื่อนบ้านของเรานะครับก็จบไปเป็นเท่านี้แหละที่จริงมันยังมีเหลืออีกหลายวิธีเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับแต่มันต้องเสียตังค์เพื่อเล่นของพวกนี้นะฮะซึ่งของพวกนี้นะครับเราต้องไปเว็บใหญ่ของพวกเขาเราก็กดซื้อแต่ประเด็นก็คือมันกดซื้อไม่ได้ไงเหมือนเว็บไซต์การจ่ายตังค์ของเขาจะไม่ทำแล้วนะครับเนื่องจากเกมนี้มันเกมหลายสิบปีก่อนนะฮะก็เลยกูเล่นไม่ได้ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมก็เล่นเท่าที่มีแหละนะฮะอ่ะจบท้ายด้วยนี่ละกันนี่เอาเปียฟาดไปไปเจ้าหมาไปขี้ใส่ปากมันโอ้โหได้เลยครับเจ้าดอยดิอ๋ออะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้เข้าปากกูเอาอ๋อช่วยด้วยมันขี้ใส่หน้าฉันว้าหมดสภาพกู เรียบร้อยนะครับเออโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้แหละโอเคบาย